ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามา เผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะ นำมาเผยแผ่ในครั้งนี้ก็คือ ลักษณะสันโดษ3อย่าง ลักษณะความสันโดษอย่างแรกก็คือ อตีตัง นานุโสจันโต นั่นก็คือไม่เศร้าโศก ถึงสิ่งที่ล่วงมาแล้ว สิ่งที่ล่วงมาแล้วก็เป็นอดีตไปแล้ว เมื่อเราทำดี เราก็ สุขใจ แต่ถ้าเราทำไม่ดีหรือว่าทำความชั่วทำบาปทำกรรมลงไป เราก็เศร้าโศกเสียใจว่าไม่น่าทำเลย แต่ที่สุดแล้ว เมื่อเหตุการณ์นั้นล่วงมาแล้วเราก็แก้ไขอะไรไม่ได้ ถ้าเราโมแต่ไปเศร้าโศก ถึงอดีตอยู่ จิตใจเราก็เศร้าหมอง ในปัจจุบันเราควรจะพัฒนาจิตของเราให้ก้าวหน้าต่อไป ในสิ่งที่ดีที่งาม ขจัดทิ้งความโศกในอดีต ใจเราจะได้ไม่ทุกข์ ใจเราจะได้ไม่ ร้อนอกร้อนใจ ฉะนั้นสิ่งที่เศร้าโศกในอดีตก็เพราะว่า เราทำไว้ดีเอาไว้นั่นเอง แต่ปัจจุบันนั้นเราสามารถที่จะทำดีได้ เพื่อแก้ไขในโอกาสต่อไป ลักษณะความสันโดษในประการที่สองก็คือ นปชะ ปุณาคตัง ก็คือไม่บ่นถึง สิ่งที่ยังไม่มาถึง อนาคตยังอยู่อีกยาวไกลไม่ว่าพรุ่งนี้ เดือนหน้าปีหน้า มันยังไม่ถึง ท่านให้นึกถึงแต่ ปัจจุบันเท่านั้น ปัจจุบันเราควรจะทำให้ดีที่สุด ส่วนอนาคตจะมาถึงเมื่อไหร่ ก็ปล่อยให้วันเวลาเป็นไป นี่ลักษณะของความสันโดษใน ประการที่สอง ส่วนในประการที่สามก็คือ ปัจจุปันเนนยา เป็นโต นั่นก็หมายถึงว่า เลี้ยงชีพให้ เป็นไปเฉพาะหน้า คือให้ดูปัจจุบันเป็นหลัก เราไม่ คิดถึงอดีตไม่คิดถึงอนาคต แต่ให้ดูปัจจุบัน เพื่อที่จะทำปัจจุบันนั้นให้ดีที่สุด การทำมาหากินปัจจุบันเราทำอะไรเราก็ขยันขันแข็ง ในการทำอย่างนั้น ฉะนั้นกาลเวลาจะ ล่วงเลยไปเราก็ไม่คิดถึง กาลเวลาข้างหน้ายังมาไม่ถึง เราก็ไม่ควรจะบ่นถึง เพราะว่าประโยชน์ จะได้ไม่ล่วงเลย คนที่ มีความขยันหมั่นเพียร คนที่ ไม่คิดถึงอดีตและก็ไม่บ่นถึงอนาคต ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนั้นดีแล้ว ที่สุดชีวิตของเราก็ จะได้มีความสุขนั่นเอง พุทธศาสนาสอนถึงปัจจุบันขณะ ปัจจุบันเมื่อเราทำดีแล้ว เราก็ควรทำดีต่อไป ไม่ว่าอาชีพการงานหน้าที่การงาน การเรียนรู้ การพัฒนาตนเอง อยู่ที่ปัจจุบันว่าเราตั้งใจมากน้อยแค่ไหน ส่วนผลที่จะได้รับก็เกิดจาก ที่เราทำนั่นเอง เราทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วเท่านั้นเอง เราไม่ควรไปบ่นถึงอดีตที่ล่วงเลยมาแล้วเพราะมันแก้ไขไม่ได้ ส่วนอนาคตยังไม่ถึง เราไปถวิลหา มันก็เสียเวลาเปล่า ที่สุดเราทำชีวิตให้อยู่ในปัจจุบันให้ดีที่สุดนั่นแหละ ชีวิตของเราจึงจะมีความสุขมีความเจริญอยู่ได้ อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้พินิจพิจารณาเจริญพร